สุดกว่านี้มีอีกไหมโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัทหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของนัททุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้ครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลเหมือนเดิมครับแน่นอนว่าจะต้องมีแนวทางฟุตบอลครับที่วิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับที่จะจัดให้พี่ๆทุกท่านครับเป็น3ตัวเน้น3ตัวหนักประจำค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับเกมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกมฟุตบอลในศึกฟุตบอลชิงแชมป์นะครับ U19 กันซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งนัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วกับ3คู่ที่น่าเอาไปเน้นน่าเอาไปจัดหนักๆกันครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มลงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ครับตัวเน้นตัวการันตีครับรวมไปถึงชุดโครงการที่จัดวางมาให้ในครอบครัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าสดชื่นเบิกบานกันไปอีกแล้วนะครับและใครที่ชื่นชอบครับในส่วนของเพดานสูงเต็มเวลาเพดานสูงแรกสายบอลสดบอลสูงโอ้โหเมื่อวานนี้ในครอบครัวเนี่ยเรียกได้ว่ากินกันไปแบบอิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องนะครับและอยากเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของนัดครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าครอบครัวอยู่หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวนัดปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ3คู่ครับที่น่าเลือกมองน่าเลือกเน้นน่าจัดหนักๆประจำค่ำคืนวันนี้ไปชมกันได้เลยครับและ3คู่เน้นๆใส่หนักๆประจำค่ำคืนวันนี้ครับนัดอยากให้เลือกมองไปที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์ ยุโรปครับรุ่นอายุไม่เกิน19ปีหรือว่า U19 นั่นเองครับก็สำหรับค่ำคืนวันนี้จัดมาให้3คู่เน้นๆเลยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับให้มองไปที่คู่ระหว่างตุรกี U19 ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรมาเนีย U19 สำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ตุรกี U19 ได้เลยครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยแตกต่างกันเสียเหลือเกินครับตุรกี U19 ครับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ครับนัดบอกเลยครับว่าผลงานเนี่ยโดดเด่นและดูดีเสียเหลือเกินครับโอ้โหช่วงหลังมาครับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 เนี่ยเก็บชัยชนะรวดมาถึง8เกมแล้วและที่สำคัญวันนี้โอ้โหรับบทได้เล่นในบ้านด้วยบอกเลยว่าขวัญและกำลังใจได้เล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองวันนี้กุมความได้เปรียบอย่างแน่นอนครับและสถิติในบ้านเองยังเก็บชัยชนะมาถึง4เกมติดๆสวนทางครับกับทางด้านทีมเยือนอย่างโรมาเนียครับที่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอเสียเลยครับต้องบอกว่าช่วงหลังเองครับในช่วง 2023 ถึง 2024 เนี่ยก็5เกมหลังเนี่ยสะดุดแพ้ไป2เกมครับเสมอ1และเก็บชัยชนะได้เพียง2เกมเท่านั้นแล้วนี้รับบทเป็นทีมเยือนด้วยมาเจอกับตุรกีในช่วงที่ top form แบบนี้ครับน่าเชื่อว่าการเตรียมทีมขุมกำลังครับบวกกับความได้เปรียบที่เล่นในบ้านและกระแสภายในวันนี้ครับโจทย์ตั้งมาครับเอ็นเอียงไปทางด้านของตุรกีเสียเหลือเกินครับตั้งมาให้ตุรกีต้องเปิดบ้านเบียดเอาชนะให้ได้ด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย1ประตูซึ่งนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับวันนี้ทุกอย่างมันเอ็นเอียงไปทางด้านตุรกีครับให้มองไปที่ตุรกีจะเปิดบ้านปิดจ็อบเก็บชัยจากโรมาเนียได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ครับ เน้นๆใส่หนักๆกันได้เลยครับ ให้มองไปที่คู่ระหว่างเซอร์เบียครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กสำหรับคู่นี้ครับ นัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เดนมาร์ก U19 ได้เลยครับ ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยโอ้โหมันโดดเด่นและมีมาตรฐานมีความคงเส้นคงวาที่แตกต่างกันจริงๆครับเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียเองครับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ครับต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุด ไม่ค่อยจะคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ 5 เกมหลังสุดครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงแต่เจาะลึกเข้าไปดูครับสถิติในบ้านเองก็ดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับสวนทางกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างเดนมาร์กสุดๆเลยครับต้องบอกว่าโอ้โหความคงเส้นคงวามาตรฐานฟุตบอล ถือว่าโดดเด่นและดูดีจริงๆครับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 5 เกมหลังสุดเดนมาร์กไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยชนะมา 4 เกมรวดแล้ว วันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่นะเชื่อว่ามาตรฐานฟุตบอลของเดนมาร์กในช่วงเวลานี้ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเซอร์เบียครับวันนี้โจทย์ตั้งให้ครับทางด้านของเซอร์เบียครับดูได้เปรียบกว่าก่อนลงเตะต้องเปิดบ้านเอาชนะให้ได้ ซึ่งนัดมองว่าฟอร์มตอนนี้ของเดนมาร์กดูดีกว่าครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเผลอๆอาจมีเซอร์ไพรส์เอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเซอร์เบียได้ด้วย ให้เลือกมองไปที่เดนมาร์ก U19 ได้เลยครับ ตัวเน้นตัวที่ 3 ครับ เอาไปเน้นใส่หนักๆกันได้เลยครับ ให้มองไปที่คู่ระหว่างโครเอเชีย U19 ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอรมนี U19 ครับสำหรับคู่นี้แนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างเยอรมนีได้เลยครับ ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยมันสวนทางกันเสียเหลือเกินครับเจ้าถิ่นอย่างโครเอเชียเองครับในช่วงปี 2023 ถึง 2024 ครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ย drop และแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนเลย 5 เกมหลังเก็บชัยชนะได้เพียง 2 เกมเท่านั้นเอง และยิ่งเป็น 3 เกมหลังสุดครับที่โครเอเชียลงเตะครับก็ต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยเสมอ 1 และแพ้ติดต่อกันมาถึง 2 เกม วันนี้ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เจาะลึกเข้าไปดูสถิติในบ้าน ไม่มีความน่าสนใจเอาเสียเลยครับ2เกมหลังสุดเนี่ยแพ้คาบ้านติดต่อกันมาถึง 2 เกม แล้ววันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเยอรมนี U19 ด้วย นัดบอกเลยว่าเป็นโจทย์ที่ยากอย่างแน่นอนครับ เพราะผลงานของเยอรมนี U19 เองครับ ช่วงปี 2023 ถึง 2024 5 เกมหลังสุดครับ เก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมเสมอ 1 วันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริง แต่ผลงานช่วงหลังเนี่ยปี 2023 ถึง 2024 เนี่ยโดดเด่นเสียเหลือเกินครับ ไม่แพ้ให้กับใครเลยครับ และยังหนักไปทางชนะด้วย วันนี้ในเรื่องของกำแพงเองครับ โจทย์ที่ตั้งมาเนี่ยตั้งมาให้ทางด้านของเยอรมนี U19 บุกมาเบียดเอาชนะเพียง 1 ประตูก็ happy แล้ว ซึ่งนั้นมองว่ากระแสภายในเองค่อนข้างมีความน่าสนใจนะเชื่อเสียเหลือเกินครับว่ามาตรฐานฟุตบอล เกรดฟุตบอลของเยอรมันดูดีกว่า และที่สำคัญฟอร์มช่วงนี้ดูดีเสียเหลือเกินครับ จะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ให้เลือกมองไปที่เยอรมนีU19 ได้เลยครับ และนี่คือ 3 ตัวเน้น 3 ตัวหนักประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วย และอย่าลืมนะครับ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ครับเดอะนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ